สวัสดีครับผมอยู่ในเกม Delta Force Mobile นะครับผมวันนี้ก็มาเล่น M250 แล้วก็ map Space City กับ brakkesh กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะเจออะไรบ้างก็เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะครับก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับผม Let's go รู
Where are you going? Better check the surroundings first.
เอาน็อกเลย หลัง
What have you done?
อืมทำไมครับ
Back on your feet.
โอ้โหแล้วเขา เข็มอะไรเขาเยอะแยะวะนะ
ไอ้เชี่ยโดนดักอีกแล้วโอ้โห ตีหนึ่งเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห โดนว่ะบอลมาแล้วมาแล้ว สู้ๆครับ
อู้9 นิ้ว
ตอนวิ่งไปก็ระวังด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นแบบผมนะครับผมวิ่งอยู่ดีๆวูบเลยนะฮะ <laughs> ต้องเช็คดีๆนะครับผม เฮ้ยขวา
Watching.
น็อกหนึ่ง ไป
น็อกสอง ไอ้ที่ท่อน่าจะวิ่งมาหาเราปะเมื่อกี้
หน้าพี่
ยิงอยู่ท่อใช่ไหมพี่
Watch out for ambushes. Target located.
โอเคพี่
เข้าไปแล้ว
<laughs> อุ้ย อืม อยู่ตรงพุ่มพี่
Current's flowing. Time to fight back.
I still got fight in me. Changing.
M2 อีกแล้วอะ อะไรของแมปนี้วะเนี่ย
หนึ่งสอง
โอ้
ปืนนี่ใครก็ใช้กัน
ซ่อมกรอ ว้าว Let's go ตอนนี้กระเป๋าเราเต็มเลยนะครับผมเราจะเอามาไว้สักที่หนึ่งนะฮะทิ้งกระเป๋าทิ้งปืนไว้แล้วก็ไปบวกต่อนะฮะไม่งั้นตัวมันจะหนักนะครับผม ข้างใน
Better check the surroundings first. Enemy right there.
ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
Sonic trap deployed. I'll suppress them.
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Watching.
โอ้โห
เหี้ยระเบิดโคตรแรง
Let's take this up a notch.
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Changing mags.
ดักอยู่ขวามือ
อืมคอแตกแล้วพี่
Caution, I set a trap. Careful next time.
รออยู่รออยู่ไม่รีบไม่รีบ
Thank you. I mean it.
Grenade out.
นี่คือขาหัก อยู่ขวามือเนี่ย
Let's go here. Watch out for ambushes. No more hiding.
Reloading. Cover me.
This one packs a punch.
ตีนี้เนี่ยมีแต่เซตใหญ่เซตโตเท่านั้นเลยนะครับผมอิ่มๆเลยนะจุกจัด
อันนี้ซ่อมหมวกแดง
มีคน เหมือนเขายังไม่ได้เปิดเซฟเลยนะ ว้าวของทองออกดีจังนะ รอวิ่งผ่านเนี่ยโดนแน่มาแล้วขวามือ
Enemy here.
ล็อกไปพี่
Watching.
อุ้ย
อ๋อโดดซ้ายพี่ซ้ายโดดมา
โอ้โห
ผมมีตัวหลุดใจอ่ะไปหนีไปพี่
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โดนคนเดียวเก็บ3ไปเลยนะครับผมปืนนี้มันแรงจริงๆนะครับแล้วก็ timing bad ด้วยใช่ใช่ ข้างหน้าวิ่งมาข้างหน้าวิ่งมา
เซลเซนทรัล
Target located.
มาแล้วมาตรงนี้ ตรงนี้แล้วมาแล้ว
Enemy here.
ฮัลโหลพี่ ตอน
Better check the surroundings first.
ผมสู้
No more hiding.
เราซ้อนได้อยู่ เปลี่ยนมุมมัน พี่ตี้เข้าหลังมันนี่สวยจัดเลย
น็อกหนึ่ง
สวยพี่
Trust me, I won't miss a beat. Target located.
น็อกอีกหนึ่งเหลือตัวเดียว
ตรงนี้พี่
ตัวนี้
Target located. Blinding one.
ซ้ายมือซ้ายมือ
ข้างในข้างใน
โอ้โหอะไรวะ ผมยิงไม่ไหวเฉย
ล็อกมันล็อกมุมพี่มันล็อกมุม
เจ็บมากพี่
ไปไป
เนี่ย
ปล่อยไปชุบเจน
ยังไม่อยากวิ่งทับลายเมื่อกี้
ไม่งั้นซ้อนสองแน่พี่เมื่อกี้
<laughs> รออยู่
ต่อสอง
เซอร์มันอันนี้เลยอะลูกแรงจัดเลยกอดแดงผมแตกแล้วนะ
แต่งเท่าไหร่เหรอครับผมแต่งประมาณ500,000ครับผม M2 อีกแล้วว่ะ
หมอชายหนอกวูฟหมอชายกันหนอกเซตห้า วูฟเซตสี่ โอ้ นายพี่เต็มหัวผมเลย
ไปเลยนะจ๊ะ
ระวัง ไม่เจอเรา พี่บันไดห้องผมบนหัวผมอะสองสามตัวเลย
อยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนเรา
Target located.
ทองสองเซตสี่หนึ่ง
<laughs> เขาโดดวะเขาโดด
มันกระโดด
<laughs> มันอยู่บนหัวเนี่ย นอกใกล้ๆนะเนาะ
ยิงปิ้ว
เฮ้ย
แตกสองแตก
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ข้างบนปีนพี่บนปีนบนปีนปีน
Trust me, I won't miss a beat.
อ่า พอพี่
โอ้โห เข้าหัวเลยจังหวะนี้ผมพลาดเองเนี่ยผมยกปืนไม่ทันเขาเข้าสวนหัวแตกเลยนะครับผมเสียดายจัดๆเลยนะถ้าปิดตัวนี้ได้คือรวยเลยนะฮะ รอครับแบบดักเลยใช่ไหมเปิดตัวเลยบึ้มบั้มเลย เดี๋ยวเรามาเล่นช้าๆกันบ้างนะครับผมเล่นดักเล่นค่อยๆคิดค่อยๆไปกันนะครับผมถ้าโดดใส่มันจะตายแบบเมื่อกี้เลยนะฮะ
พี่มีบัตรใช่ไหม มาพี่หลังมาหลังมาเสื้อผ้า
Watch out for ambushes. Hostiles detected.
สี่สองตัวมีโตโร่พี่มีโตโร่ด้วยพี่หนึ่งระวัง
Got a hit.
โลน็อกโลน็อก
I'm watching.
ได้ตรงนี้
น้องอีกหนึ่ง
เดินได้ประตูเดินหมด
โอเคโอเค ข้างล่างข้างล่าง
ห้ากับไวรอนเซตห้า
Current's flowing.
มอยิงเซตสี่ คนนั้น โดนใบเลย
Enjoy the light show.
ที่เล่นตรงนู้นเลยเนี่ยตัดล่อนะ ประตูมัน
ใช่ครับ
ออกเลยออกเลย เนี่ย
Watching. Trust me, I won't repeat.
เป็นมุมเนี่ยมุมผมไม่ดีแล้ว โอ้สไตล์พี่
จังหวะนี้ timing ผมแย่เลยครับผม <laughs>
Enemy hit. Watch out for ambushes. Found them. Where are you going?
อยู่ข้างในปะวะ
ไม่มี
ไม่มี มันดักอยู่อ่ะ เนี่ยดักข้างในเลยเนี่ย อันนี้
ครับจัด ตั้งรับเต็มข้อ หมอหญิงโอโลโล ก็หมอชายมั้ง
เดี๋ยวการเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
Trust me, I won't miss a beat.
รถไฟ ยอดยอดที่
โอ้โห
แค่ท่านะหมอชายเรา
Watching.
หมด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 
Swapping mags.
มอมไกล
ยังไม่เห็นไม่รู้มันเปลี่ยนตำแหน่งเราหรือยังนะ
เออผมหาอยู่เหมือนกันพี่ยังหาไม่เจอเลย ไอ้เหี้ยสไนจากในตึก ผมตัว
ขึ้นขวา
Come this way.
สแกนไม่ติดเมื่อกี้ AK กับ PSG1
Let's get pumped up! Watch out for ambushes. No more hiding. Where are you going?
โอ้ย เจ็บ ไป
เก็บหมดตี้แล้วมาช่วยน้องทันโอ้โห perfect เลยครับผมเกมนี้
Back on your feet. Thanks.
Target located.
มี
โอ้ยไม่ทัน
สวย
เดี๋ยว
Tracking enemy. Armored combatant identified.
ห้า ห้า
My turn.
แถวแถวเนี่ย
Flush out.
โอ้ยมันอะไรกันเนี่ย แถวนี้ตัวนึง
โอ้แรงขวาอยู่ ขวาตัวหนึ่งขวาของเซฟตัวหนึ่ง ได้ไปแล้วพี่โล่โล่พี่โล่โล่ อย่างนี้หนึ่ง
อื้อหือ
Watching.
ตัวกล่องหน้า
ทำกระจกได้อยู่พี่ ตรงกลาง
Current's flowing. Watch out for ambushes. Enemy hit.
Enemy knocked down.
Where are you?
ตัวโล่นี่เป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดในเกมแล้วครับผม
Thanks.
หลังจากที่เพิ่งไฟหนึ่งจบ อีกตี้หนึ่งก็มาแจมเลยครับผม โอ้โห มันจะเยอะไปไหน
I won't miss a beat. Enemy right there. Where are you? Watching.
หมดไปอีกตี้หนึ่งนะครับ โอ้โห เยอะจัดๆเลยนะครับผม โชคดีที่ผมยิงได้นะ
ยังไงผมไม่ดิ้งผมยังไงมันไม่ลดเลย
โห จะแตกเลยวะมีเกาะ แดง
I won't miss a beat. Hostiles detected.
ก็หนึ่ง
Cancel. This way.
อุ้ย
Been a break-in. All security personnel on high alert.
That's Found them!
ตัวชั้นสี่เวลอนลูน่า
ล็อกขวาด้วยกันล็อกขวาด้วยกัน
วิ่ง เฮ้ยขวาสามตัวสามตัว
จุดหลบหนีพร้อมแล้วแสดงพิกัดบนแผนที่
Trust me, I won't miss a beat. Watch out for the flash.
อยู่ขวาบน
ล่าง หนอกคุณตี้พี่หนอกคุณตี้หนึ่ง ตายหมดตี้หนึ่งหมดตี้หนึ่ง ผมก่อแตกก่อสับ
คน
Target located.
ไว้
ผ่าน
ใหม่พี่ใหม่
มาเพชร
พี่ถอยเยอะไปอะ
ใช่
Go.
สวย
Watch out for the flash. Watch out for ambushes. Watching.
สับครับพี่
ซ้ายมือ
Let's go here.
ขวามือ
เออพี่
ก็แตกก็แตก
Come this way.
วิ่งหนียาวเลยพี่
ที่ใหม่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 มาซ้ายที่ใหม่มาซ้าย
Enemy here.
หลังกล่องพี่หลังกล่องขวามือผม โอ้ผมดึงกล่องพี่ดึงเลือดดึงเลือด ไม่เข้ามาแล้วมาทางผมเลย
เที่ยวเต็มเลย
This way.
อ่า อะไรอะ แดงให้ สี่จะสี่ของชายสองตัว
มันหนีอ่ะ
เฮ้ย
มันหนีมันหนี
สี่สอง ตัวเลย
Target located.
ในนี้สองตัว
เข้าเข้า
Where are you?
นะ
Better check the surroundings first. Current's flowing.
อืม
ตัว ไอ้พี่แดง โหลที่ พี่เข็มนั้น
Got a hit.
เป็นไปรอดมั้ง
เพื่อนมันนั่นแหละ
ยิงไม่โดน ไกลตัว
Trust me, I won't miss a beat. No more hiding. Watch.
แต่ในห้อง นะครับ รอนตัวท้ายชั้นสาม
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด ตัวเดียว
เออโอ้ชกผมอยู่พี่หกวิ
โอเคโอเค หมดหมดหมด เออโอเค
ครับ
ที่ต้องมาเล่นชั้นสอง น็อกสองน็อกสอง น็อกสองละ
ร้อย
เหลือหนอกตัวหนึ่งเหลือหนอกตัวหนึ่ง หนอกไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยดับกับผมไม่เยอะ
เรียบร้อย
ก็อยู่ด้วยกัน กูมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยไม่ตายโอ้ยโดนตายอีกแล้ว ดึงมันดึงมัน
Setting razor trap. It's okay, I've got you.
ทำไมเราโดนวะจัดกัน
จริงพี่ อยู่ตรงนี้เฉยเลย
Enemy hit.
เอ้ยติดติด
Razor trap out.
วิ่งเป็นทอมแอนเจอรี่เลยนะ <laughs> ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย